สวัสดีครับเพื่อนๆครับเกษตรผสมผสานบ้านทุ่งลุงต๋อมมาแล้วครับวันนี้ลุงต๋อมอยู่หลังบ้านนะครับอยู่ใกล้ๆกับเล้าไก่ว่าจะมาแชร์ประสบการณ์เรื่องของการฟักไข่นะครับลุงต๋อมตั้งโจทย์แข่งกันระหว่าง ไก่บ้านไก่พื้นเมืองเรานี่แหละนะครับเอาไปแข่งกันกับไก่ประดู่หางดำที่ลุงต๋อมเลี้ยงไว้มาดูนะครับว่า ระหว่างไก่บ้านกับไก่ประดู่หางดำ ตัวไหนจะฟักไข่ได้ดีกว่ากัน ก็ลุงต๋อมเอาการแข่งขันแบบง่ายๆนะครับไม่ได้กำหนด ข้อบังคับอะไรมากมายนะครับก็เป็นเรื่องของ พื้นบ้านเรานี่แหละนะครับสมมุติว่าเรามีไก่อยู่แล้วเราอยากจะเลี้ยงเนี่ยจำเป็นไหมที่ต้องมีตู้ฟักไข่ซึ่งก็มีเพื่อนๆถามมาแล้วลุงต๋อมก็ทำตู้ฟักไข่ขึ้นนะครับแล้วก็ค่อยๆฟักมาซึ่งไอ้ตรงนั้นอ่ะมันได้ผลดีนะครับทีนี้ สำหรับท่านที่ถามมาว่าคุ้มหรือเปล่าก็ต้องตอบว่าถ้ามีแม่ไก่นะครับหลายๆตัวนะครับยี่สิบ สามสิบตัวอย่างเงี้ยแล้วมันไข่พร้อมๆกันเราอยากจะฟักเราอยากจะดูแลให้มันได้เปอร์เซ็นต์เยอะๆ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อย่างเงี้ยนะครับให้ได้ลูกไก่มาก็ทำตู้ฟักไข่เนี่ยมันชัวร์กว่าเท่าที่ลุงต๋อมทดลองและทำมาทีนี้ สำหรับคนที่ อยากจะดูว่าเอ๊ะถ้าจะเลี้ยงประดู่หางดำแล้วก็เลี้ยงไก่บ้านเนี่ยให้เขาฟักไข่เองได้ไหมก็ได้นะครับอันเนี้ยลุงต๋อมลองฟักแล้วยี่สิบเอ็ดวันปรากฏผลแข่งขันออกมาแล้วนะครับว่าไก่บ้านชนะขาดเดี๋ยวไปดูผลกันนะครับ แล้วทีนี้ เรื่องของไก่ไข่นะครับไก่ไข่มันฟักได้ไหม เท่าที่ลุงต๋อมเลี้ยงมาเนี่ยมันไม่มีสัญชาตญาณในการฟักไข่เองนะครับสำหรับไก่ไข่ ก็ไก่ไข่ที่ลุงต๋อมใช้พ่อพันธุ์แม่พันธุ์เขาผสมกันแล้วเนี่ยได้ไข่ออกมาลุงต๋อมต้องเอาไข่ไปฟักที่ตู้ฟักไข่นะครับถึงจะได้ลูกไก่มาเลี้ยง ก็เนี่ยเป็นอีกหนึ่งบทบท บทการพิสูจน์อีกอย่างหนึ่งนะครับก็เดี๋ยวเพื่อนๆไปดูก็แล้วกันว่าเป็นยังไงสำหรับประสบการณ์การฟักไข่แข่งกันระหว่างไก่บ้านและไก่ประดู่หางดำ จากที่ลุงต๋อมเอาไข่ของไก่ประดู่หางดำนะครับมาให้แม่ไก่พันธุ์พื้นเมืองหรือไก่บ้านเราเนี่ยฟักจะได้ลูกออกมาแบบนี้นะครับแล้วก็ได้เยอะนะครับได้เยอะด้วยเปอร์เซ็นต์เสียเนี่ยน้อยมากนะครับแต่เขาแล้วเขาดูแลลูกด้วยนะครับถึงแม้ว่าไม่ใช่ไข่ตัวเขาเองเนี่ยเขาก็ยังฟักแล้วก็ดูแลลูกอย่างดีเหมือนลูกตัวเอง ก็ลุงต๋อมเอาไข่ของไก่พื้นเมืองเนี่ยไปเข้าตู้ฟักนะครับแล้วให้เขาฟัก ไข่ประดู่หางดำแต่ทีนี้มาดูไก่ประดู่หางดำครับมีสี่แม่ที่ลุงต๋อมเอาเข้าประกวดเนี่ย สู้ไก่บ้านไก่พื้นเมืองไม่ได้อันนี้ประดู่หางดำนะครับแม่ตัวที่หนึ่งเนี่ยไข่เสียหายหมดเลยนะครับกาเอาไปกินหมด อีกสามตัวเนี่ยบางตัวได้สองเอ่อบางตัวได้ลูกสองตัวบางตัวได้ลูกสี่ตัวได้สามตัวอย่างเงี้ยนะครับ ก็คือการฟักไข่เนี่ยไม่เก่งการกกไข่ไม่เก่ง เวลาหิวอาหารออกมากินอาหารทันทีนะครับไม่ได้สนใจว่าไข่ตัวเองจะเสียหายไหมลูกจะเกิดหรือเปล่าอย่างเงี้ยนะครับสัญชาตญาณไม่ค่อยไม่ค่อยยอดเยี่ยมเท่ากับไก่พื้นเมืองเนาะแล้วก็การอารักขาลูกก็ไม่เก่งนะครับ ทีนี้มาดูรังไข่อันนี้ครับไก่ประดู่หางดำ ทิ้งรังเลยนะครับ ฟักยังไม่เสร็จนะครับลูกตัวเองยังออกมาไม่หมด ก็ทิ้งทิ้งรังนะครับ เนี่ยปล่อยให้ลูกตายแบบนี้นะครับ ลูกยังออกมาไม่ไม่หมดไม่ครบก็ออกไป ลุงต๋อมก็แปลกใจว่าทำไมเขาทิ้งรังแบบนี้ นี่อันนี้คือสองแม่ไก่บ้านนะครับที่ ฟักไก่ประดู่หางดำ ลุงต๋อมให้รังเขาอยู่ใกล้ๆกันนะครับอยู่ในกระบะใกล้ๆกันพอเขา แยกออกมาเขาก็บางทีลูกก็สองตัวสามตัวแล้วแต่ว่าลูกคนไหนจะไปอยู่กับแม่ตัวไหน <laughs> อยู่ใกล้ๆกันแบบนี้นะครับเขาก็หากินแบบนี้แหละ ก็สองแม่ของไก่บ้านไก่พื้นเมืองเนี่ยดูแลลูกดีฟักดีนะครับดีกว่าไก่แม่ไก่ประดู่หางดำอันนี้มันเป็นบททดสอบของลุงต๋อมคนเดียวเท่านั้นนะครับมันอาจจะไม่ไม่ไม่ได้เป็นมาตรฐานทั่วไป <laughs> ลุงต๋อมเอามาเล่าประสบการณ์ว่าลุงต๋อมทำแล้วมันเป็นแบบนี้นะครับก็เผื่อเพื่อนๆจะได้ไปลองเปรียบเทียบดู เขาจะดูแลลูกปกป้องลูกได้ดีกว่าไก่ประดู่หางดำนะครับสัญชาตญาณตามลุงต๋อมดูสังเกตดูแล้วเนี่ย นะครับคุ้มกันลูกได้เลย นะครับ พาลูกหากินได้ พาลูกหากินได้ดีแล้วก็คุ้มกันลูกได้ดีป้องกันไม่ให้ กาลงมา กินลูก ขโมยลูกนะครับหรือว่าแมวอย่างเงี้ยนะครับ กลางคืนเขาจะ เอาลูกเข้านอนใต้อกตัวเอง แบบมิดชิดเลยนะครับดูแลลูกได้ดีมากไก่บ้านนี่สุดยอดเลยเรื่องของสัญชาตญาณลุงต๋อมก็เลยว่าถ้าเพื่อนๆอยากเลี้ยงเนาะแนะนำว่าเลี้ยงไก่บ้านนั่นแหละดีที่สุดนะครับเรื่องของโรคภัยก็ทนต่อโรคนะครับทนต่อโรคแทบจะไม่ให้วัคซีนเขาก็อยู่ได้นะไก่บ้าน ทนมากไก่พื้นเมืองไก่บ้านเรานะ ดูแลลูกได้ดีเลี้ยงลูกได้ดี ช่วงนี้หน้าฝนนะครับ ลุงต๋อมต้องเอาไก่ไปไว้ในเล้า ในเล้าตรงโน้นนะครับ แต่ตอนนี้แหกคอกออกมาเยอะ <laughs> มารอกินข้าวแล้ว เลิกงาน เลิกงานเขาจะมารอกินข้าว เดี๋ยวค่อยให้ข้าวนะครับ ก็ มีทั้งไก่ไข่ตัวผู้ ไก่ประดู่หางดำ แล้วก็ไก่บ้านบางส่วนนะครับ มารอกินข้าวแล้วเดี๋ยวให้ข้าวกัน เย็นๆ มีลูกเจี๊ยบด้วย ช่วงนี้ยังมีเพื่อนๆปรึกษามาเยอะนะครับ เรื่องของการเลี้ยงไก่ก็ ลุงต๋อมก็จะได้รับ ข้อความจากเพื่อนๆเรื่องของการเลี้ยงไก่นี่แหละว่าจะเลี้ยงอะไรดีเลี้ยงไก่ไข่ดีไก่บ้านดีก็แล้วแต่ถนัดนะครับ เพื่อนๆก็ลองดูบริบทของตัวเอง แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่สำคัญเลยนะครับ หากจะทำการเกษตรนอกเวลาก็คือ เราจะไปไหนไม่ได้ <laughs> สามสิบ วันนี้คือแบบจะทิ้งบ้านไปไหนไม่ได้เลยนะครับ เราต้องดูแลเขาอยู่กับเขาต้องมีเวลาสรุปก็คือต้องมีเวลาอย่างน้อยเช้าเย็น และอีกปัจจัยหนึ่งที่สำคัญมากคือต้นทุนเรื่องอาหารนะครับ อาหารเนี่ยสำคัญ หากว่าเรามีข้าว มีข้าวเปลือกเอง ข้าวปลาเอง หรือรำเอง หรือเศษอาหารเอง อันนี้ประหยัดมาก แต่ถ้าไม่มีเนี่ยก็ต้องซื้อ มันก็เป็นเรื่องของทุนนะครับ ส่วนหนึ่งที่เราต้องมี มันอาจจะให้ความสุขเราได้ เราอาจจะได้พักผ่อนนะครับ แต่ว่าพอถึงจุดจุดหนึ่งเนี่ยมันต้องพิจารณาด้วยเรื่องของต้นทุนอาหารครับ หลังจากที่ขายพ่อแม่พันธุ์ไปหมดยกแล้วนี่ ตัวเองแทบจะไม่มีไก่เลี้ยงแล้วนะครับ ต้องคอยๆฟักใหม่ อันนั้น ประดู่หางดำให้ไก่ บ้าน ให้แม่บ้าน <laughs> ให้ไก่แม่บ้านเป็นตัวฟัก ฟักไข่ประดู่หางดำ นี่ ได้ลูกออกมานะครับ ดูแลลูกได้ดีอยู่นะครับ ดูแลลูกได้ดีกว่าไอ้ประดู่หางดำ ประดู่หางดำนี่ลุงต๋อมว่าปกป้องลูกก็ไม่เก่ง ดูแลลูกก็ไม่ไม่ได้เท่าไก่บ้าน อันนี้จากประสบการณ์ลุงต๋อมเลี้ยงนะครับ คนอื่นอาจจะอาจจะแตกต่างกันไปเพราะว่าของลุงต๋อมมันมาจาก ไอ้ชุดนี้มันมาจากตู้ฟักไข่ เขาอาจจะไม่เคยได้แบบได้รับการเลี้ยงจากแม่ มันก็เลยเป็นแบบนี้ คนอื่นอาจจะเป็นอีกแบบอื่น <laughs> ลุงต๋อมไม่ได้เป็นมาตรฐานนะครับ ว่าว่าลุงต๋อมทำแล้วมันเป็นแบบนี้ ก็ เพื่อนๆก็ลองดูแล้วกันว่า จะเอายังไงดีสำหรับคนที่อยากเลี้ยงประดู่หางดำหรือเลี้ยงไก่บ้านนะครับ แต่ไก่บ้านเนี่ยเรื่องความ การดูแลลูกเนี่ยเขาดูแลดีมากนะครับ แล้วก็ภูมิคุ้มกันโรคก็ดีกว่า เสียอย่างเดียวมันโตช้างั้นเอง มันสู้ประดู่หางดำไม่ได้ สายประดู่หางดำนี่โตเร็ว การดูแลลูกพาลูกหากินฝึกลูกกินเนี่ยนะครับ ตัวไก่บ้านแม่ไก่บ้านเนี่ยทำได้ดีกว่า ปกป้องลูกได้ดีแล้วก็พาลูกหากินก็ได้ดีนะครับ เขาอาจจะมีสัญชาตญาณความเป็นแม่ที่จะดูแลลูกเนี่ยได้ดีกว่า แต่ประดู่หางดำเนี่ยเหยียบลูกตัวเองก็มีนะครับ ฟักไข่ยังไม่เสร็จอยากออกมาหากินก็ออกมา แล้วก็เหยียบลูกตัวเองที่ ที่ฟักใหม่ๆก็มีเสียหายก็มีนะครับ ยิ่งอากาศช่วงนี้นะครับ คือฝนเริ่มมาแล้ว ลุงต๋อมเนี่ยพยายามที่จะต้อนเขาเข้าคอก แล้วอย่างตรงพื้นที่อย่างเงี้ยครับ เชื้อโรคเนี่ยกระจายได้เร็วมาก แม้ว่าลุงต๋อมจะให้วัคซีนแล้วนะครับ บางตัวก็ยังป่วยนะครับ เป็นหวัดหน้าบวมก็มี แล้วก็ ตากฝนนะครับ ตากฝนแล้วก็ตายก็มี <laughs> เข้าร่มไม่เป็นนะครับ กลางคืนแบบเจอฝนมาอย่างเงี้ย ตื่นเช้ามา ก็เจอเสียหายนะครับ สองสาม ตัวก็มีนะครับ แล้วถ้าเพื่อนๆอยากจะเลี้ยงลุงต๋อมว่าหน้าฝนเนี่ยเอาไว้ในเล้าดีกว่าเนาะ หรือถ้าใครยกพื้นได้เนี่ยอยากให้ยกพื้นยกสูงเลยเนาะ ก็จะดีปลอดภัย เอาละครับ วันนี้ลุงต๋อมคงมาแชร์ประสบการณ์เรื่องการฟักไข่โดยแม่ไก่พันธุ์พื้นเมืองและไก่ประดู่หางดำไว้เพียงเท่านี้นะครับ ก็หวังว่ามันจะมีประโยชน์บ้างกับเพื่อนๆเนาะ ไม่มากก็น้อย วันนี้คงต้องลาไปแล้วขอบคุณทุกๆการกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็คอมเมนต์เข้ามาเป็นกำลังใจครับ วันนี้ลาไปแล้ว สวัสดีครับ